โอ้ ลืม คือว่าเสือมาเปลี่ยนเนาะ มามื้อหน้าก่อน แปดเขานี่ก็เปื้อนหมด
บ่เปื้อน บ่เปลี่ยนแหละ ใส่โลดแหละ
เปื้อนแล้ว เมียฮ้ายแล้ว บ่ได้แล้ว โอ้ เสียงเอ้ย เมียฮ้ายข่อยเฮ็ดได
อ๋อ ยังยากลูกน้อยอยู่เนาะ
แม่น ข่อยน่ะแท้ๆ ได้กับข้าวสาร อัพ ไป อัพ ไป ก่อนอ้ายสิกลับกะ อยากให้เจ้ารับปากคืออ้ายเว้าเด้อ เฮ็ดได้บ่ อนามัยหม่องนี้ก็ได้ แถวหม่องอยู่หม่องเซานี่น้อยหนึ่งเนาะ ทุกมื้อก็เฮาบ่เฮ็ดให้มันเป็นบาดเดียวเนาะ เฮ็ดให้มันเฮ็ดซุมื้อ เฮ็ดซุมื้อ แต่ว่าบ่ให้เฮ็ดหลายหั้นนะ เฮ็ดเทื่อละน้อยน้อย มันก็สะอาดเองมันเด้อนางเด้อ เอาก่อน โอ้ ลืม คือว่าเสือมาเปลี่ยนเนาะ มามื้อหน้าก่อน แปดเขานี่ก็เปื้อนหมด
บ่เปื้อน บ่เปลี่ยนแหละ ใส่โลดแหละ
เปื้อนแล้ว เมียฮ้ายแล้ว
มีเป็นคนซักใช่บ่
โอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย ก็คือเก่าคือเดิมเนาะ ยังบ่ได้ไปทางใด หลังจากมาแต่งานแต่งก็ตามหาน้องมะลิคือเก่าหั้นแหละ มาเมื่อวานนัดหมายกับเพิ่นว่าสิซื้อข้าวสารมาให้พี่น้องเอ้ย มาวันนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่เสียงเคยเห็นอยู่บ่
บ่เลย
บ่เคยเนาะ
บ่
พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นกับพี่น้องเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนค่ำๆ แลงๆ ตะเว็นก็ใกล้สิลับเข้าฟ้าไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำแลงๆ ก็ยังบ่ยาจากเวียกจากงานอยู่ ทีมงานของซุมเฮาก็สวนกันจุดเจ็ดจุดเจ็ดจุดเจ็ดเนาะ ผู้ละคนกับพี่น้อง โอ้ย หลังจากอยู่ในงานแต่งจุ่มโฮมกันเนาะ กินข้าวกินน้ำ พอฮอดเวลาก็แตกคนละพักละพายพี่น้องเอ้ย ปานนกแตกออกจากฮังเนาะ เอา ก็เป็นหน้าที่ของไผของมันเนาะพี่น้องเอ้ย เพื่อครอบครัวเพิ่นที่ว่าทุกข์ยากขาดเขินเนาะ ทีมงานเฮาก็เต็มที่สู้ๆ พี่น้องเอ้ย ฮะ พี่น้องเอ้ย ก็นี่แหละ ข้าวสารหนึ่งกระสอบ เดี๋ยวมอบให้น้องมะลิเพิ่นก่อน เพิ่นน่าจะอยู่อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย แต่เรื่องบ่เสียง ข่อยใส่เสื้อแขนยาวก่อน จะบ่ได้แล้วบ่เสียงเอ้ย เมียฮ้ายข่อยเฮ็ดได
อ๋อ ยังยากลูกน้อยอยู่เนาะ
แม่น ข่อยน่ะแท้ๆได้กับข้าวสาร อัพไป อัพ เฮ้ยไปใช้หม้อ
ไว้นั่นก็ได้
หาโค้งมาไหนมาโค้งมาไหน
พวกตั้งก็ได้
ตรงทางเลยบ่ เอาไปนะ โอ้ยได้ผักกระดาษไปบวมไม่เป็นหน่อยเลย <laughs> โดย อ่ะโอเคทั้งบ่เสียงเนาะ
เลยเนาะ
ขอบใจทั้งบ่เสียงอะไรพี่น้องเอ้ย
ไปคือกันแล้วยังไม่ถอดอยู่
ยังไม่ทอดอยู่ เนาะ
เอาเต็มที่เบิดมือแล้วนะสีขาวนี่
เพื่อเนาะ
เพื่อนก็จังว่าเพิ่นจมก็ให้เพิ่นจมเพราะว่าเขาผิดเด้
แม่นแล้วเนาะยอมรับผิด
โดยสบายดีเลยพี่น้องเด้อ
โดย นี่แหละ
เนาะ
พ่อน้องเพิ่น
อันนี้บ่น้องมะลินะ
แม่นน้องมะลิสบายดีล่ะ สบายดีบ่เสียงเนาะไปทางบ่เสียงแน่
โดยสบายดีว่า
โดย
อันขออนุญาตได้ใช้อันหม่องนอนที่ส้นที่เช้านะ
เพิ่นว่าบางคืนก็นอนอยู่นี่ บางคืนก็นอนกับเอื้อยอยู่นี่มานั่ง
โดย
มึง
แม่ผู้นี้มานอนอยู่นี่
สบายดีทั้งพ่อเด้อ
เจ้าไป
เขาว่าแม่ผู้นี้มาน่ะ อีหลาน่ะมานอนน้ำเนาะนอนอยู่นี่บ่
นอนพ้น
นอนอยู่เทิงผู้
อ๋ออยู่เทิงพุ่นก็มีหม่องนอนบ่
เจ้า
นี่คือกันบ่เสียงเป็นเฮือนเพราะมัน
นี่
ที่ว่าก็เฮือนน้อยเนาะเป็นเฮือนเป็นเฮือนนั่นแหละเป็นเฮือนน้อย
เจ้า
แม่นแต่ว่าเพิ่นอยู่เพิ่นเซา
เอาสังกะสีแอมเอา
เอาสังกะสีแอมเอา
แต่ว่าเราก็เนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ
เป็ดไก่ก็อยู่นำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กะ
เป็ดหมองไก่นอนหม่องเดียวกันเลยนะเนาะ
โดย มันก็จะหกๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ปลูก กกไม้กกตอกเนาะ บอนนี่เป็นบอนเพิ่นน่ะได้บ่เสียงเอ้ย
โดย
จอดยาง
โจจาง
จอดยางรถ
มีเวียกแล้วก็เฮ็ด
ถีบ ยางรถจักรนี่นะ แบบใส่สูบเอาได้
อ๋อ
สูบคือข้าวตะกี้นะ เพิ่นบ่มีไฟฟ้าบ่มี
เอาง่ายๆซะอันแบบเก่าเนาะติดแล้วก็ทุบเอาหั่นบ่
แม่นแบบ แม่น
ทุบตีเอาหั่นบ่พอ แม่นบ่
แบบติดกาวยางแล้วก็แม่น
เจ้า 93K อันใด
สมัยตะกี้
บาง อันนั้นรถจักร ก็เฮาก็จอดเอาเผาอันหัวลูกสูบเต็งเอายางดิบมัน
โดย
คันจอดตีเอาทับเอามันบัดจอดเย็นบัดบ่อยู่รถจักร
โดย
แต่ว่าเฮาต้องได้เผาลูกสูบเอา
<laughs>
เอาแต่เนาะ
แบบสมัยตะกี้นะเบาเสียง
แม่นคือ
สมัยเขายังน้อย
แม่นเฮาคือว่านั่นก็เคยเฮ็ดอยู่บ่เสียงตอนยังน้อยก็
โดย
แบบติดเอาแหละ
<laughs> โอเคสายน้องทางน้องมะลิ
เนาะ เนาะ
ไม่ใช้อีหลาเมื่อกี้นี่
มาแต่อันนั้นซื้อขนม
มาซื้อขนม
โดย
ซื้อให้เจ้าเองบ่ ใหญ่กินขนมอยู่ <laughs> อีหลาเนี่ยนะเป็นไผผู้นี้นะ
น้องเจ้าบ่
มานางไผ
หลาน
หลาน
โดย
เออเพราะมานั่งที่เจ้า
เดี๋ยวนั่งพี่เพาะมานั่งพี่ เป็นหลานลูกของเอื้อยเพิ่นนี่บ่
แม่นแหละ
โดยพี่น้องเอ้ย ได้เมื่อวานนี่ เนาะ นอนหลับอยู่บ่นอนหลับฝันดีอยู่บ่
โดย
ขออนุญาตถามมีคนเอาเงินมาให้นั่นนี่เคยมีอยู่บ่
บ่
บ่เคยบ่
โดย
เดี๋ยวเอาเงินมาให้จำนวนหลายประมาณเนี้ยนะ บ่เคยมีเนาะ
บ่มี มีแต่อัน เบาอันนั้นเอามาให้คนละแสนบ่ 200,000
บ่าวยังบ่ บ่าว ไผก็
เบาบุญหรือเบาอันนั้น
อ๋อบ่าวบุญบรรป่าเนาะกับลุงเฮิมเนาะ
แม่นล่ะ กับลุงเอิม
เพราะว่าเพิ่นเคยถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ยทั้งลุงเฮิมกับบ่าวบุญเนาะกับบ่าวบุญก็มาตามที่เคสลุงเฮิมนั่นแหละคือน้องมะลินั่นแหละพี่น้องเอ้ยกับบ่าวบุญสิคะเจ้าเคยไปกินกระปุ้นบรรทัดบ่
บ่ได้ไปบ้านธาตุ อยู่บุญช่วงเรื
อยู่บนสงเฮือบ่ที่ว่าทั้งลุงเฮิมถ่ายหั่นได้
โดย โดย
เออ ไปพ่อลุงเฮิมอยู่บนสงเฮือบ่
โดย
พอกันอยู่หั่นพี่น้องเอ้ย โดย <laughs> แต่ยังกินแรงกินง่ายมานี่
บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
โดย
ไข่สองหน่วย
ยังก็พอ
ไข่
กินไข่
จักหน่วยพอ
เจ้าสองหน่วย
สองหน่วยพอดีเลย
แกงเอา
โอ้ยแกงเอาใช่บ่
เลย
หอยไปใช่ล่ะ เจ้า
แกงไข่กินแมลงเนาะ
แกงไข่เจ้าหุงข้าว
เลย
โอ้หมองนี่บ่หมองไอ้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ
แม่นแหละ
อ๋อแต่มันบ่มีหลังคาหยัง
นึ่งข้าวนึ่งน้ำมันพอได้นึ่งให้กินเฉพาะ
ผู้ค้านี่แหละหนึ่งร้านมาแล้วผู้ค้าก็หนึ่ง
อ๋ออีลามาตรงเฮียนแล้วก็เพื่อนละมากันหนึ่งก้อนแล้วบ่
แล้ว
แล้วแหละ
คนมาแล้วก็แล้ว
อ้าวบ่จงไว้ให้ร้านหนึ่งเลยนี่เนาะ
บ่
บ่
คนเมื่อย
มันเมื่อย
อันทาง
ยันเมื่อย
น้องมะลินี่เป็นหลานเจ้าบ่
แม่นแหละ
อ๋อเป็นลูกหลาน
ลูกลูกสาว
ลูกของลูกสาวอันแม่เพิ่นไปทางไหนซะ
ลูกสาว
ตายเบิด
โอ
พ่อตายก่อนแล้วแม่ตายน้ำหลัง
้
มานี่อันนี้แหละ เขาอกชี้อยู่
เอ้า
แล้วออกเอง
เป็นนี่ได้คือเขาสิ
แม่ พอแล้วแม่เพิ่นนี่
อ๋อแม่
คลอด
ก่อนสิเสีย แปลว่า
ถือไว้งานถือผ้าผู้นี้กำลังสิคลอดนะ
ถือผ้า
คลอดแล้วก็ได้2 มื้อ แต่แม่เพิ่นก็เสียชีวิตไป
แปลว่าออกเองแม่สลบอยู่แล้วออก
ออกเอง แม่สลบอยู่นะแต่ผู้นี้นะบื้นออกเองบ่ได้แบ่งเลย
แต่ว่าเอาง่ายๆซะทางน้องมะลินี่อันรอดเนาะทางแม่เสียชีวิต
แม่ แม่เสียชีวิตมันบ่ได้รอด
บ่เห็นหน้าแม่
อยู่นั่นน่ะเนาะอันผู้พ่อได้ซะ พ่อเพิ่นนี่ได้เสี
พ่อเสียก่อน
ยสาเหตุ
สาเหตุไข่ยุ่ง
ไขยุงโอ้ ไขหวัดใหญ่จังซี่ได้นี่เนาะ
ไข่ยุ่งไป
ก็ ขออนุญาตพ่อกับแม่เพิ่นแต่ก่อนเพิ่นยังบ่เสียชีวิตอยู่นำกันอยู่นี่บ่ อยู่นี่บ่
บ่อยู่ เพื่อนพ่อ
อืม
ตอนนี้ พ่อตายแล้วแล้วก็ แม่เพิ่นก็บ่ได้มาอยู่นี้ อยู่เรือนใน
โดยโดยโดย
กันแล้วมันทับหลายแล้วก็ นั้น
อื
ผู้ข้าก็มาอยู่
เอาง่ายๆซะอยู่ในบ้านในเนาะมีบ้านในใช่บ่
เจ้า มีอยู่แต่ว่า
อ๋อมีอยู่
โดย
มันขับกัน หลาย
อืม
ครอบครัวมัน
มันขับประกันเลยอันนี้เนาะ
อันนี้ผู้ข้าก็มาอยู่ดินรัฐ อยู่ข้างพ้นก็ถือโครงการ
อืม
ก็มาอยู่ที่
อืม
อยู่บัดอยู่หัน บัดนี้คือหนทางมาอยู่นี้
โดยโดยโดย
สรุปแล้วนี่ทาง หลานเจ้านี่ตัวนี้อยู่นำกันเดี๋ยวนี้เนาะ
นั่นแหละ
แม่นบ่
นั่น
อ๋อเท่ากับอยู่เจ้าน่ะเป็นคนดูแลทางลูกหลาน
เจ้า เจ้า
โดย
เพราะว่าอาศัยเพิ่นนี่ เขาอัน สมาคมแสงสว่าง
อืมสมาคมแสงสว่าง
แต่ว่า อยู่นอกนะแต่ว่าบ่ได้นอนอยู่ใน
โดยโดย โดยโดยโดย <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็ยังอยู่ในการควบคุมของเพิ่นเนาะ
แม่นละ
อ่า โดยโดยโดย
เอาเนาะ
เจ้า
ว่ากันไปหน่อย
โดย เวลาอีหล่าเห็นอ้ายซุมอ้ายมาอีกเทื่อหนึงดีใจอยู่บ่
โดย
ฮะ <laughs> เพราะว่าอ้ายสัญญากับเจ้าว่าว่าสิซื้อข้าวสารมาให้เด้อ นี่อ้ายซื้อมาให้แล้ว เนาะอีหล่าชื่อว่าจั่งใดซะ
ชื่อแบง
ห่วยคือชื่อคือผู้ชายแท้ น้องแบงค์บ่
ผู้ชาย
ผู้ชายบ่เอ้า
เจ้า
ผู้ชายบ่
เอ้า
ผู้ชาย
เอาผมคิดว่าผู้หญิงไง แม่นแท้บ่เนี่ยเบิ่งฮะ โอ้ยแม่นอหลีพี่น้อง <laughs> ผู้ชายเนาะเบิ่งหน้าคือผู้หญิงแท้นี่น้องแบงค์อายุจักปีแหละ บ่ล่ะ
บ่รู้จัก
4 ปีปลาย
4 ปีปลาย
4 ปีปลาย 5 ปี
4 ปีปลายก็ตัวใหญ่เด้เนาะ
ที่ว่าเพิ่นน้องเพิ่นแม่เพิ่นกำลังคลอดน่ะบ่
ตัวใหญ่อยู่เด้
ผู้นี้บ่
นั่นแหละนั่น
อ๋อ มาตอนน่ะท่านในคลิปลงคือมาเพิ่นท้องอยู่แม่เพิ่นเนาะ
เจ้า
อืม รอๆพี่น้องเอ้ย ข้าวสารเจ้ายังมีหลายบ่ตัวเก่าน่ะ
บ่
บ่หลายบ่
เจ้า
กินข้าวหุงบ่หรือข้าวเจ้า
เมื่อวานนี่กินข้าวหุง
อืม
มื้อนี้ล่ะมาเขา
มาข้าวเนาะ
ซื้อมา3 โลแล้วก็มาสอง
น้องมะลิเด้นึ่งข้าวนึ่งน้ำเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นอยู่
โดย
เออ นึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะซอยทางพ่อตู้เพิ่นเพิ่นเฒ่าแหละเนาะ
โดย
เพราะอันใดที่ว่าน้องพอเฮ็ดซอยเพิ่นได้เดี๋ยวเฮ็ดซอยเพิ่นเด้อเพราะว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
โดย โดย
เอาบุญก็สิขอบอกหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อน้องปกติก็เฮ็ดอยู่เนาะ
โดย
โดยเฮ็ดก็เนาะพี่น้องเอ้ยก็ เพิ่นเลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่น้อยๆเนาะพ่อแม่เจ้าก็บ่มีมีแต่พ่อเฒ่าน่ะเลี้ยงเพิ่นให้เจ้า จงฮักจงแพงเพิ่นแล้วก็ ถนอมเนาะ หัวแห้งเพิ่นไว้ เพิ่นว่าเลี้ยงเจ้าจนใหญ่แล้วเลยนางเด้อ
โดย
แล้วก็ที่สองบัดนี้บ่บุญขออนุญาตเจ้าอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเป็นไปได้เนาะบ่บุญก็อยากให้เก็บให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยได้นิดนึงเนาะแล้วก็บ่แม่นดอกเนาะพี่น้องขออนุญาตนำพอเด้อ
แม่นแม่น
ถ้าเผื่อมันหนึ่งมานี่ถ้าว่าที่อยู่บ่อนเซาเฮาสะอาดสะอ้าง พยาธิก็บ่มาใกล้เฮาได้เนาะ
นั่นแหละ
เพราะว่าหนึ่งมานะเฮาถ้าว่าเฮาที่อยู่มันบ่สะอาดสะอ้างมันสกปรกเนาะขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยมันก็ยุงหยังก็มีหลายได้เนาะพ่อเนาะ
นะ
ทั้งงูทั้งเงี้ยวแล้วเลยล่ะเด้อ
โดย
จังได๋ก็อ้ายฝากแน่เนาะฝากเก็บ นำมันแหละเนาะจังได๋ก็ ขอแนะนำเนาะพ่อเนาะแล้วก็ อยากให้ทั้งพ่อแล้วก็น้องอยู่ด้วยความ บ่มีเจ็บความไข้ความเป็นนั่นล่ะพี่น้องอยู่แบบว่า
แม่น
สะอาดสะอ้างในนั้นนึงเนาะก็มันก็ยากๆอยู่เพราะว่าไก่ก็อยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย มันก็ขี่ยังใส่ก็ แต่ว่าอยากให้มันเป็นระเบียบกว่านี้นิดนึงหั้นนะเนาะพอเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มีแต่พ่อก็เฒ่าแล้วมีแต่อาศัยอีนางมะลิเด้อนางเด้อ
โดย
เฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้
มามื้อหน้าอ้ายมาเบิ่งแปลนใด
โดย
ก็บ่ให้แปลนถึงขนาดแปลนเปี้ยดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอยากให้มันเป็นแบบว่าระเบียบในนิดนึงนะพอเนาะเสื้อผ้าหน้าแพรก็อยู่แต่เสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ
อืม แม่น เจ้า
จังได๋ก็ถ้าว่าบุญผิดพลาดบ่ผิดพลาดประการใดที่ว่านี่ก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ
แม่นแหละ อืม โอ้ยชมเชยชมเชยเจ้า
อันนี้ก็ ชมเชยเนาะ เฮาอยาก
อืม
ให้ชุมเจ้าแบบอยู่ดีแบบ เหมือนมีพยาธิพะเยาแหละเนาะ
แม่นแล้ว
คือเฮาถ่ายต้องไปนี่ขออนุญาตนำกับ FC เพิ่นก็เบิ่งก็เห็นเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นผู้ สดซอยเจ้าสิเอาเงินมาให้ว่านนี่ก็เพิ่นก็แนะนำเนาะให้น้องมะลิ
อืม แม่น
ฝากบอกน้องมะลิแน่แล้วก็ให้ทั้ง เก็บกวาดอนามัยแหน่นิดนึงนะเป็นบอนไผบอนมันนะนางเด้อ
โดย
<laughs> ให้อ้ายบ่เว้านั่นนี่ให้บ่
บ่
บ่ให้ติเนาะ
โดย
อ้ายบอกกะ ดูความหวังดีเด้อทาง FC เพิ่นบอกความหวังดีเด้อนางเด้อ
อืม
โดย
อืมเนี่ยคือมีกระลุมกระลิมนั่นนี่ผัดใช้น้ำไปค้นน้ำมาทีละตุก
ไปเลย
ขอกใส่หัน ขอกใส่แช่หัวแช่หยังผัดเพื่อน
ไผ เป็นคนไปเอาน้ำมาน่ะ
ผู้ค้านี่แหละ เอารถไปช่อนเอาเทื่อละอันบานนี้ผัดอาศัยอัน ล้ออันแล้วตอกล้อนี้
อ๋อล่อนะบ่ไปเอาน่ะ
หาก็ตอก ล้อมันก็ดอกเบิดเลย
โดย
13 ปีได้ล้อก็ได้ซ้ำ
เพิ่นก็ซอยเวียกซอยงานอยู่บ่
ซอยอยู่
โดย
ก็เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยู่ตัวเองปฏิตน
โดย
เห็นหลานไปเฮียนแล้วก็ กินข้าวโรงเรียน มาเทื่อเดียวบ่ได้นอนพักผ่อนซ้ำหยังนะ แล้วก็มาก็ เทื่อก็ให้เฮ็ดเทื่อก็บ่
โดย
อืม จนหลานเทื่อเพิ่นก็ย่างมาเลย
อีต้นหลานเนาะ
แม่นแหละ
ก็อีหลานเป็นผู้หญิงเนาะ
แม่นแหละ แล้วก็ให้ล้างถ้วย ล้าง
ล้างถ้วยล้างບ່ວງ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ອັນໃດຊ່ອຍໄດ້ເພິ່ນກໍຊ່ອຍເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ບ່າວບຸນກໍໜ້າຊິວ່າໄດ້ຢູ່ເນາະ ນ້ອງມະລິເນາະ ອະນາໄມຄືບ່າວບຸນວ່າເດີ. ມັນບໍ່ໜ້າມັນກ້ຽງໃດ ກ້ຽງຄືຄົນເດີ ຄົນງາມຊ້ຳ.
ເປັນຂີ້ຝຸ່ນປັດກໍມັນບໍ່ຂີ້
ບໍ່ ໃຫ້ແບບວ່າໃຫ້ມັນບໍ່ມີໃບຕອງຫຍັງກໍໄດ້ນະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ແບບວ່າບໍ່ໃຫ້ມັນ ໃຫ້ມັນເປັນລະບຽບໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ແມ່ນ
ມັນ ເຮົາແນມໄປແລ້ວມັນຫົກຫູຫົກຕາ ແລ້ວມັນ
ເຈົ້າ
ມັນບໍ່ງາມປານໃດເນາະນາງເດີ.
ແມ່ນ.
ສັນຍາ.
ແມ່ນ.
ເຮັດໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເນາະ ເອົາ ກະມື້ໜ້າມາຢ່າໃຫ້ບ່າວເຫັນເດີ ບ່າວເຫັນມາມື້ໜ້ານີ້ ບໍ່ເຂົ້າມາຫາໃດ <laughs> ເຫັນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ ເພາະວ່າທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຢາກຊ່ອຍຊຸມນ້ອງເພິ່ນເນາະ.
ເຈົ້າ ແມ່ນ.
ຢາກຊ່ອຍສົ່ງເສີມການຮຽນໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍເລີຍເພິ່ນຢາກຂໍໃຫ້ນ້ອງມະລິນີ້ ແບບວ່າໃຫ້ມັນແບບ
ຄົນດຸ
ເປັນຄົນດຸ ຄົນດຸອະນາໄມໝ່ອງເຮືອນໝ່ອງຊານເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຄືເຮົາເຫັນມັນຫົກ ມັນຫົກ ມັນຫົກຫູຫົກຕາເນາະ ນີ້ເຮົາກໍໃຫ້ມັນເກະກະ ເຮົາກໍເກັບໄວ້ ໝ່ອງທີ່ມັນເຊື່ອງຫູເຊື່ອງຕາແດ່ກໍດີເນາະ. ຄືວ່າໃບໄມ້ໃບຕອກຍາວອອກມານີ້ກໍຕັດອອກເນາະ ແລ້ວກໍມັນບໍ່ລົງໂຄງເຄງນະ ມັນບໍ່ເບິ່ງບໍ່ງາມເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຫ້ມັນງາມຄືຄົນໄດ໋ເຮີ້ຍ ຄົນກໍຍັງຈົບເຈຍຢູ່. ແມ່ນບໍ່ໄອ້ນາງ? ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນຄົນຂີ້ຮ້າຍໄດ໋ ເຈົ້າຄົນງາມເດີ ກໍເຮັດຄືຄົນຈົບເຈຍ ຄົນງາມເນາະ. ອັນນີ້ບ່າວບຸນເວົ້າໄປກໍຢ່າຄຽດບ່າວບຸນເດີ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ຍນະ ໂອ້ຍ ບ່າວບຸນມານີ້ມີແຕ່ບອກໃຫ້ເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ຫັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນ ເຮົາກໍຢາກເຮັດບ່ອນເຈົ້າຢູ່ເຈົ້າເຊົາຫັ້ນແຫຼະ ມັນກໍດີເຈົ້າເອງເນາະ ເນາະພໍ່ເນາະ.
ດີໃຈແລ້ວ.
ໂດຍ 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 <laughs> ໂດຍ ພໍ່ເຮົາເອົາໄວ້ນີ້ ຫຼືວ່າເຮົາຊິໄວ້ເທິງ ເຮົາຊິແບກໄປໃຫ້ ເອົາໄວ້ເທິງບໍ່?
ຈັກໜ້ອຍ.
ຮະ?
ຈັກໜ້ອຍຊິອັນນັ້ນບອກນີ້ ຊິເອົາລໍ້ໃຫ້ມັນສຸກເອົາແລ້ວ
ສຸກໄປໄວ້ພຸ້ນບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາຈະເອົາໄປໃຫ້.
ໂອ້ຍ ບໍ່
ເອົາອີ່ຫຼ້າ ຖືກ້ອງໃຫ້ບ່າວແດ່. ບ່າວຊິແບກໄປເດີ. ມາ ຕາມມານະ ລົງເງິນເນາະ.
ລຸງກໍໄດ້ ລຸງກໍໄດ້.
ເຂົ້າໂຕເກົ່າເຈົ້າໄວ້ໃສນາງ? ເຂົ້າອັນເກົ່ານະ
ເອົາໄວ້ຢູ່ລຸ່ມກໍໄດ້.
ຢູ່ລຸ່ມກໍໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ນີ້ເນາະ ຢ້ານເຮືອນຫັກເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ເຂົ້າບໍ່?
ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົາໄວ້ດ້ານລ່າງກໍໄດ້ນະນາງເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາຊະ ກ່ອນອື່ນ ກ່ອນອ້າຍຊິກັບກະຢາກໃຫ້ເຈົ້າຮັບປາກຄືອ້າຍເວົ້າເດີ.
ໂດຍ.
ເຮັດໄດ້ບໍ່? ອະນາໄມໝ່ອງນີ້ກໍໄດ້ ແຖວໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ທຸກມື້ກໍເຮົາບໍ່ເຮັດໃຫ້ມັນເປັນບາດດຽວເນາະ. ໂດຍ. ເຮັດໃຫ້ມັນເຮັດຊຸມື້ ເຮັດຊຸມື້ ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ເຮັດຫຼາຍຫັ້ນນະ ເຮັດເທື່ອລະໜ້ອຍໜ້ອຍ ມັນກໍສະອາດເອງມັນນະນາງເດີ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນອ້າຍຢາກໃຫ້ເຈົ້ານີ້ຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ຝາກໃຫ້ບ່າວບຸນນີ້ມາຊື້ເຂົ້າໃຫ້ເຈົ້າເນາະ. ໂດຍ. ໃຫ້ນ້ອງອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ເພິ່ນແດ່ໄວ້.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ເຮັດຫຍັງກໍຂຶ້ນກໍເງີຍເດີ.
ນົບໄປຕິ ລູກພາສີງອກແງກ ເຮັດດີໆ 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 ນິ່ງໆ ນັ້ນນີ້ ຄືເຮົາທຸຍາຜູ້ໃຫຍ່ ຄືເຮົາສະບາຍດີຄູເດ້ ເຈົ້າສະບາຍດີຄູ ແບບນີ້ ແລ້ວກໍຂອບໄປບໍ່ໃຫ້ລອກແລກລອກແລກເດີ.
ໂດຍ.
ອັນໃດທີ່ວ່າບ່າວບຸນບອກ ເຈົ້າກໍກັບໄປແກ້ເອົາເດີນາງເດີ.
ໂດຍ.
ບາງເທື່ອນ້ອງເພິ່ນຊິອາດບໍ່ມີຄົນບອກຄົນສອນ ເວລາມາເລີກຮຽນມາເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍມີແຕ່ປູ່ເພິ່ນກໍເຖົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າມັນບໍ່ສົມຄວນຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດແທນນ້ອງເພິ່ນນຳແດ່. ຈັ່ງໃດບ່າວບຸນຊິຊັບພອດນ້ອງເພິ່ນຕື່ມກວ່ານີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເວລາຂອບຄຸນເພິ່ນກະຍົກມືງາມ ເພາະວ່າເພິ່ນເປັນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຊົດຊ່ອຍເຈົ້າເລື່ອງການຮ່ຳການຮຽນແດ່ເດີ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີນາງເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ເອົາຊະ ອ້າຍເມືອປາໄດ້ບັດນີ້ໄດ໋.
ໂດຍ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍ <laughs> ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບຸນກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕເມືອກ່ອນໃຫ້ຄ່ຳລະບາດນີ້ເນາະ. ໄປເດີພໍ່ເດີ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເນາະ.
ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ລູກຫຼານຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ.
ໝັ້ນຍືນ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ.
ໂດຍ.
ຜູ້ອັນ
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ
ບໍລິຈາກ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີນີ້ກໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໝັ້ນຍືນ.
ໂດຍ.
ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍກວ່າເກົ່າ.
ໂດຍ ສາທຸເນາະ.
ສາທຸ.
ໂດຍ ໜຶ້ງດັງໄຟເຮັດຫຍັງນີ້ນະ? ຕົ້ມໄຂ່ ແກງໄກ່ ທີ່ໜຶ້ງເຂົ້າ.
ແມ່ນລະ.
ໂອ້ ໂອເຄ ໃສ່ເຂົ້ານີ້ບໍ່?
ແມ່ນລະ.
ເອີ ມັນມາເຂົ້າຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເດີນາງເດີ ໜຶ້ງເຂົ້າຊ່ອຍປູ່ຊ່ອຍພໍ່ເຖົ້າເດີ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ.
ໂດຍ.
ມື້ໜ້າອາດຈະມາຢ້ຽມໃໝ່ແລ້ວກະເດີ.
ໂດຍ.
ສູ້ໆເດີນາງເດີ. ໄປກ່ອນ ສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ. ໂດຍ ໄປຊະພີ່ນ້ອງ ບ່າວບຸນກໍຂໍອະນຸຍາດເດີນທາງເມືອກ່ອນເດີ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ແລະ ຕິດຕາມຕະຫຼອດມາເດີ FC ແລ້ວກໍຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຈາກຝັ່ງໄທ ທີ່ໃຫ້ບ່າວບຸນມາເປັນສະພານບຸນຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳເນາະ ມາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນເນາະ. ເອົາ ອັນໃດທີ່ວ່ານ້ອງເພິ່ນທີ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ການບອກສອນ ບ່າວບຸນກໍຊິຄອຍຊັບພອດເພິ່ນຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍນ້ອງເພິ່ນກໍຄືຊິຢູ່ໃນນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເປັນກຳພ້າກຳພອຍແຕ່ນ້ອຍເນາະ. ແລ້ວກໍ อยู่กับพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าก็บ่อยากให้หลานเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เนาะ เข้าใจเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โดย ไปซะพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ